สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอี๊ด โปงลางเผยพฤติกรรมณเดชน์อี๊ด โปงลางสะออนหนึ่งในนักแสดงที่เล่นหนังนาคี2กับณเดชน์ได้เล่าความประทับใจที่มีต่อหนุ่มณเดชน์ว่าเขาเรียกพระเอกตัวจริงไม่แปลกใจทำไมคนถึงรักน้องแบรี่วันก่อนเปิดหนังเรื่องนาคีช่วงถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีก็จะมีนักแสดง7คนยืนรวมกันอี๊ด โปงลางได้เล่าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์วันเปิดตัวภาพยนตร์นาคี2ขณะที่นักแสดงทั้งหมดได้ยืนถ่ายรูปร่วมกันอยู่บนเวทีก็มีเสียงจากช่างภาพขอให้ตนและปอยฝ้ายมาลัยพรออกจากเฟรมถ่ายภาพเพื่อต้องการถ่ายภาพ5นักแสดงหลักอย่างณเดชน์ ญาญ่าแต้วเคนและอุ้มนักข่าวช่างภาพต่างคนต่างแย่งพื้นที่เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดขณะที่กำลังชุลมุนช่างภาพคนหนึ่งตะโกนเสียงดังขึ้นมาบนเวทีว่าขอถ่ายแค่5คนครับ2คนให้ขยับออกไป2คนหมายถึงผมกับพี่ปอยฝ้ายผม2คนก็ขยับออกไปโดยไม่คิดอะไรซึ่งตนและปอยฝ้ายก็ได้ถอยออกมาอยู่ด้านข้างเวทีเพื่อให้ตนเองหลุดเฟรมแล้วก็มีเสียงตอบกลับไปจากน้องณเดชน์ว่าไม่เป็นไรครับพี่พวกผมมาด้วยกันแล้วก็เอามือมากอดที่เอวผมและพาเข้ามายืนถ่ายรูปต่อในแถวต่อไปลงจากเวทีผมกับพี่ปอยฝ้ายเราคุยกันเราก็เข้าใจช่างภาพไม่คิดอะไรมากงานนี้อี๊ด โปงลางออกปากบอกทันทีเลยว่าตนไม่ได้เคืองช่างภาพคนดังกล่าวเพราะเข้าใจการทำงานแต่กลับประทับใจแทบไม่แปลกใจจริงๆทำไมใครๆถึงรักณเดชน์ คูกิมิยะแต่สิ่งที่ประทับใจคือณเดชน์ทำให้เรารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องเล็กน้อยกับคนรอบข้างและอีกหลายเรื่องที่ผมประทับใจกับพระเอกคนนี้ในกองถ่ายความรู้สึกอยากเล่าให้ฟังครับนาคี2จากนั้นก็ได้มีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากแม้จะเป็นการกระทำเล็กๆที่หลายคนมองไม่เห็นแต่มันก็ยิ่งใหญ่และสร้างความประทับใจให้กับคนอีกหลายคนถือว่าเป็นดาราที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ